ค่ะสวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปฟังความฝันของพ่อใหญ่ยอดวอนนะคะ เพิ่นฝันว่าเพิ่นได้ปลานะคะ ปลามาเป็นคู่เป็นคู่นะคะปลาช่อนปลาคอนะคะ เพิ่นว่าเพิ่นเคยฝันแบบนี้เลขจะเบิ้ลนะคะ จะเป็นตัวใดก็เข้าไปฟังนำกันเลยค่ะ เอาพ่อใหญ่ฝันว่าจังไดเว้าให้ลูกให้หลานฟังนำกันน่ะ
<coughs> เฮ้ย เอาเรียกว่าฝันเนาะ มันก็ฝันแปลกๆอยู่ดอก งวดนี้
ฝันว่าจังไดฝันแปลกๆ
แต่ว่าเว้าแต่ความหลังก่อน แต่หลายๆปีพุ่นแหมบ่แม่นนั่นติ หลายปีแล้วล่ะ ฝันว่าไปนา ได้ปลาคอใหญ่สองตัว ใหญ่ดิ อีทอ หมายว่าทอขาแข้งดิ
พ่อแค้นทอกอันนี้บ่
ทอขาแข้งนี่ดิ
ปลามาแต่ไสปลา
สองตัว ปลาอยู่หน้านั่นล่ะ
งวดนี้คืองวดใด
หัวหมดตะกอนพุ่นเว้าให้ฟังซื่อๆด้านหลังแล้วก็
เออเว้าย้อนหลังฟัง
มันมันตัวใหญ่
เดี๋ยวเด้อรถมาเดี๋ยวเด้อ stop ก่อน ปลา
มันก็ตัวใหญ่เนาะปลาสองตัวสิเอามาบ้านก็มาบ่ได้ ก็เลยหา เสียกห้อยปากมัน เอาไม้ค้านหาบสองตัวไหม หาบของบ้านไหม
งวดนั่น
ปลาปลาคองวดนั้นไหม ปลานี่ก็เลยคิดว่าโอ้ปลาคอนี่ มันก็เป็นปลาคอมันเป็นเกียรติเนาะมันต้องตีเลขเกียรติคันปลาดุกต้องตีเลขแปดคือแดงซั่นเพราะว่าปลาเกียรติบ่มีปลาดุกบ่มีเกียรติ หามาบ้าน ปลานี่ก็ตื่นขึ้นแล้วก็มาคิดได้ว่ามันมัน ต้องเป็นเลขเกียรติ ก็เลยหาซื้อเลขหาบเด้บัดนี้ หาบนั้นก็เป็นหาก็เป็นหก ปลายก็เป็นเจ็ด ต้องเจ็ดห้าเจ็ด เจ็ดหกเจ็ดเป็นสินะ
งวดนั่นมันออกหยังบัดนี้
ก็ออก เจ็ดห้าเจ็ดเลย
อืมเพิ่นยังได้หลายปานใดบัดนี้
ก็สิบ่ได้หลายดอกสมัยนั้นซื้อเลขตัวละสิบบาทนึงเนาะ
แต่เว้าใหม่คือใหม่แต่โดนแล้วแต่สมัยตะกี้
บ่ไม่คือไม่เออแต่โดนแล้ว เออตัวละสิบบาทซื้อเลขกัน พันละสิบสี่บาทคุณแม่
อืมสมัยแต่ลูกหลานเป็นเด็กน้อยอยู่พุ่น
เออ เออ เออถืออีหลีดิ
อืมถืออีหลี
เออ นั่นล่ะก็ได้จำได้เด้แต่ว่าเมื่อหลังจากเรียกออกงวดนี้มา ก็บ่ ประมาณอยู่มื้อสองมื้อเนี่ย มาฝันว่า ไปบ้านน้องแวงดงไหม พบผู้เดิน เพิ่นก็ได้เสียชีวิตไปแล้วล่ะ เพิ่นล่ะว่า วันวันวันว่า มาสาป่าเนี่ยอยู่สาเนี่ยมันสาเพิ่นก็อยู่ข้างทางเนาะทางเขาไปดงไหม
จ้า
ก็เลยว่าเอ้า น้ำคือว่าไหล น้ำก็ว่าไหลดีก็สิบกแล้วเพิ่นนะแต่ว่าสาเพิ่นอยู่หั่นอีหลีดิ บาดนี้ไปเบิ่ง มันละป่าไหมมันเต้นออกจากสาน่ะไหมเต้นออกจากป่ามันสิบืนไปมันสิบืนไปหาอันน้ำของอื่นไหม
อ่า
สองตัวตัวใหญ่ดิที่ตะรุ่นแขนนี่ครับ
เดี๋ยวรถเดี๋ยวรถมาสองตัวตัวใหญ่ๆ
ที่ปลาคอสองตัวนี่ตัวใหญ่อยู่น้ำกันดิเอาไปจับใส่บ่มใส่คู่ดอกใส่ตากับหมูผู้หนึ่งไว้น้ำกัน
ตัวทอด ใส่ตา
เออใส่ตาเลยมันเถอะตัวใหญ่นี่
อย่า อย่าบอกเด้อว่าหาบเอา
บ่ปลานี่ไปอีกไปพ่ออีกปลาสองตัวเขานั่นแหละไปพ่ออีกสองตัวเขาตัวใหญ่เงื่อนนั่นแหละก็จับได้เลยโอ้ยป่ามันน้ำหน่อยมันบืนนี้มันสิลงน้องโกตัวนี้พะนะบาดนี้ก็ไปอีกไปพ่ออีกไหมปลาสองตัวคือเขา
เอา
เออนั่นแหละพ่อใหญ่ก็เลยคิดว่าคันเป็นฟันขิวคือเขาเนาะมันต้องเป็นเจ็ดเจ็ดเป็นไปอื่นไปว่าใดวันต่อไป
อ๋อพ่อใหญ่ตีเป็นเจ็ดเจ็ด
เป็นที่เจ็ดเจ็ดคันได้เลขสองสามตัวคือสองเจ็ดเจ็ดนั่นก็มีเท่านั้นแหละ
อื ม
กันตา
มันบ่เป็นแปดสองติพ่อใหญ่
บ่บ่แม่นเป็นไปบ่ได้มันปลาดุกมันสิแม่นอยู่
อันนี้เป็นปลาช่อนปลาข้อ
มันเป็นปลาช่อนปลาคอนไหมฝันยามไหนเป็นเลขเจ็ด
อื
คันฝันไปเห็นปลาดุกนั่นเป็นเลขแปดตามตามในละทีฝันนี่
ม อืม
แต่ว่าบัดนี้มันสิคิวคือเขาบ่แต่ก็เลยเว้าสู่ฟังกันอย่างจับความฝันก็เลยเว้าสู่ฟังเนี่ยล่ะ
เพราะว่าพ่อใหญ่ว่าฝัน เป็นเรื่องเป็นเล่าวเนาะฝันคักฝันแน่ว่าได้ปลาก็เลยอยากมาสัมภาษณ์ว่าฝันว่าปลามันมาจากไหนมาจากไหน
อืม นั่นล่ะปลาพอดุกพอผู้เดินบอกไปสาปลามาสาปลาแน่น้ำมันก็สิบกแล้วท่านว่าน้ำนี้หน่อยนึงไปเบิ่งกันน้ำหน่อยเลยบาดไปเบิ่งเอ้าผู้เทปลาแม่งมันบืนไปหนทางหนทางก็เป็นหนทางดินทรายเนาะ
อืม
มันก็แบบบืนไปมันก็ไปเทียละสองตัวไปพ่อก็จับบ่มันจับง่ายเนาะปลาบ่อยู่ในน้ำเนาะครับจับใส่ตาไปอีกไปพ่ออีกมันสิไปโลกน้องโกน้องอันกำนันนุอันสมบุญไหม
อ่า
อยู่แต่เป็นทึกที่ใต้บ้านนั่นไปอีกก็ยังไม่พ่ออีกเหรอได้ปลาทั้งหลายตัวนี่มีแต่ปลาคอจนว่าเกียกดินจนว่าแผลมันสิหมองหมดแล้วมันบืนหนีเนาะ
เอาเอาใส่ตะกร้าเอาใส่กระตาติปลา
เออใส่กระตา
บ่เจ็ดศูนย์ติบ่เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ติ
เว้ย <laughs> มันบ่แม่นดอกปลาสองตัวเนาะ
ปลาสองตัว
เออ
เอาพ่อใหญ่คือว่าได้หลายคือสิมีสองตัว
มันเทียละสองตัวไหม
โอ้มันปีอยู่เป็นคู่
มันเป็นครูไหมมันบ่แม่น <laughs> เตียตีเก็ดเก็ดเลย
โอ้พ่อใหญ่ตีจังไดบัดนี่ เจ็ดเจ็ด
ข้างล่างซ้ำที่เดิน
เอาว่าเจ็ดเจ็ดลาง
<laughs> เออแต่ว่าคันตีคันตีเป็นข้างบนก็คือสองเจ็ดเจ็ดวันเนาะ
อ๋อตีพ่อใหญ่ตีได้สองเจ็ดเจ็ด
นี่เท่านั้นดิ เออ
เพราะว่าไปใส่มันก็อยู่เป็นคู่
แต่ เป็นครูไหม
แต่ว่ามีแต่ปลาช่อนปลาข้อเนี่ย
มีแต่ปลาคอ
พ่อใหญ่เลยว่าตีเป็นเจ็ดเจ็ดหรือสองเจ็ดเจ็ด
อืม เออ
ตีซ้ำนี่
นั่นแหละมันมีเท่านั้นแหละแต่ว่าเก็ดเก็ดคือว่าเป็นเลขลางเด้
เขาคิดว่าล่างติ
เพราะว่ามันมันอยู่มันทางมันบ่อยู่นั่นนะมันมันอยู่ในดินนั่นนะมันเกียกดินไปไหม
มันอยู่ในดิน นะคะพ่อใหญ่เป็นตีซ้ำนี่นะคะ หรือพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี จะตีหลายๆก็นี่ก็คอมเมนต์แล้วก็เด้อพ่อใหญ่เพิ่นว่าเพิ่นเห็นมันเป็นคู่เป็นคู่อยู่
แต่ว่า แต่ว่าบอกว่าอย่างหนึ่งว่า มันเป็นความฝันเด้
ก็ความฝันนั่นล่ะ
เออ มันสิออกหรือบ่ออกก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งคันมันออกก็ถือว่ามันถูกคันมันบ่ถูกก็ถือว่ามันบ่ออก
อีกเรื่องหนึ่ง อืมฝันว่าปลาไปเอาปลา
ก็เลยเว้าสู่กันฟังกันมาถามก็เลยเว้าสู่ความฟังฝันหน่อยว่าอย่างนั้นล่ะ
เป็นคู่เป็นคู่อยู่พ่อใหญ่สุขเพิ่นบ่ทันฝันติพ่อใหญ่งวดนี่
บ่ ถ้าลูกสุบ่เห็นบอกเลยว่าโอ้ย คนเอาไว้ลงคลิปมันบอกดอก <laughs> บ่สำคัญ
โอ้ยมันสิออกก็คือเก่านั่นล่ะเลข
มันบ่เกี่ยวกันนี่เนาะอืม
บ่เกี่ยวกัน
นั่นล่ะก็เลยว่า มันบ่เป็นเป็นเลขหลายตัวเด้ มีเลขเท่านั้นมันเนาะมีเลขเจ็ดเจ็ด
มีซ้ำนี่
คันที่เป็นข้างบนไม่คือสองเจ็ดเจ็ดก็มีเท่านั้นมันเลย
ตีได้สองเจ็ดเจ็ดหรือเจ็ดเจ็ด
นี่ก็เจ็ดเจ็ดแต่มันเจ็ดเจ็ดตีสอง
พ่อใหญ่ฝันตาเหิงนี่เอา
ฝันประมาณเลขออกมาประมาณ สองมือนี่แหละ
แต่ว่าเว้าก็จริงๆก็ซ้ำฝันต่องวดเนาะ
ถ้ามันต้องงวดแล้วเนาะ
เลขออกแล้วฝันเลย
เป็นว่าล่องมา ตารางมานอนลากย่ายไปนอนตารางเนาะไปยามนอนเงี้ยเนาะ มาย่ายย่ายไปเรียกไปที่มือนี่มันเนาะ
อืม
ไปตัวได้เจ็ดเจ็ดเนาะก็ตอนนี้นะ
อืมได้เจ็ดเจ็ด
เฮ้ยคือบอกอยู่เนาะมือนั้น
คันมันจังจังผู้จังหนึ่งนี่อาจสิเขียนเลขไว้แล้วฝันว่าได้ปลาพ่อใหญ่ได้เขียนเลขตัวใดไว้บ่ก่อนหน้านี่
บ่ บ่ได้เขียนไป
บ่ได้เขียนเลขเลย
บ่ นอน บ่ได้ว่าสิเขียนเลขตัวได้ไว้
บ่ได้เขียนเลขตัวใดไว้
ไม่แต่สวดมนต์แล้วก็นอนเนาะ
สวดมนต์แล้วก็นอนแล้วคิดว่า
เออ
คิดว่าตีออกมานี่คิดว่าตีได้สองเจ็ดเจ็ดกับเจ็ดเจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดนี่ก็บ่คิดว่าแต่คิดว่าเป็นเจ็ดเจ็ดเท่านั้นมัน
เป็นเจ็ดเจ็ดเพราะว่าปลามันอยู่นำกัน
แต่ว่าคัน คันคันว่ามันสองตัวก็เลยคิดว่าคันมันเป็น เลข ข้างบนมันก็คงเป็นสองเจ็ดเจ็ดก็ตีเท่านั้นนึงเดียวล่ะ
เพราะว่ามันอยู่เป็นคู่เป็นคู่มันบ่
อยู่เป็นคู่เนาะเออ
ได้หลายคู่มันบ่
เออได้หลายคู่เลยเนาะ
แต่ว่ามันถึงเป็นคู่เป็นคู่อยู่
เป็นคู่เป็นคู่อยู่อยู่ใกล้ๆกันจังซี่
แปลกอยู่เด้เนาะ เพราะมันปลาบ่มันเลขสิเบิ้ลแต่พ่อใหญ่
มีแต่ปลาคอดิบ่หน่อยดิก็นั่นแหละล่ะ
อืม พ่อใหญ่เล่าว่าอยู่เป็นคู่นะคะมีแต่ปลาช่อนปลาข้อเนี่ยนะคะ
เพราะว่าอืม พอมีตัวใหญ่ดิ
เพิ่นว่าเพิ่นมั่นใจเจ็ดเจ็ด
เออเจ็ดเลย กันที่ตีว่าหลายไปคือสองเจ็ดเจ็ดกันดอก
คันตีเป็นเลขสามตัวสิเป็นสองเจ็ดเจ็ดคันตีง่ายๆคือสองตัวคือเจ็ดเจ็ดเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เจ็ดเจ็ด คิดว่าถึงข้างล่างนี่บัด
คิดว่าเป็นล่าง
คิดว่า
ให้เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นว่าอาจจะเป็นล่างนะคะเพิ่นว่าป่ามันอยู่ข้างล่างเพิ่นว่า
มันเบือนลงไปหาน้ำ
มันนอน มันบืนลงไป
แต่ว่ามันจะต้นทางห้องน้ำดอก
เพิ่นว่า
แต่ว่าข้างทางน้ำนั่นเป็นป่าเขาเด้นี่ป่าเขามันก็มีน้ำอยู่แต่ว่ามันลงไปบ่ฮอดเห็นไหม
อืม ไปว่าหันหอดพุ่นซ้ำ
มันอาจสิเมื่อยก่อนไปทีละ
อืมเพิ่นเก่าง่ายจังซั่นน่ะเอาปลาอยู่ใน
เอาง่ายเลยเนาะ
เอาปลาบ่ได้เอาปลาในน้ำเอาปลาทั้งบกเนาะ
ว้ายมันก็ง่ายหรอกเพราะมันติดดินมันจับง่ายก็ได้เนาะ
ง่ายเหรอเนาะจับเอาจับเอามันมันเกียกดินอยู่มันบ่
เพราะว่า เออมันเจียกดินเนี่ยเนาะมันบืดนี้นั่น
เท่ากับว่าปลาปลาบืนไปหาน้ำ
บืดมาหาน้ำ
ไปว่าหันหอดน้ำคนเอาก่อน
คนเอาก่อน
ว่าแม่นงวดงวดนี้พ่อใหญ่สิถือเลขหลายติ
ก็จังว่านั่นแหละเนาะ
อ๋อเจ็ดเจ็ดนี่มันบ่
เออ
พ่อใหญ่เพิ่นว่าเจ็ดเจ็ดอาจจะเป็นล่างนะคะเพิ่นได้ปลาปลาบ่ได้อยู่ในน้ำเด้อพี่น้องเด้อปลาหนีน้ำนะคะ
เออ ก็ฟังไว้ไว้กันซื้อก็ซื้อจะซื้ออะไรเด้อหามันบ่ถือบ่ได้เสียเงินหลายเด้
เป็นแค่แนวทางนะคะ
แต่มันถือก็มันก็สิเป็นเงิน
ถือพิษกับบ่ว่ากันนะคะนนทิยากับบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดพ่อใหญ่เพิ่นกับบ่รู้เพิ่นเว้าปันฟังนะคะ
แต่ แต่ว่าคันเว้าคือ คือแต่กี้มันก็ออกเจ็ดเจ็ดลีเด้หาปลาก็ออกหาเจ็ดเจ็ดนี่นั่นก็ได้
อืม อืม
มันก็หาคิวมันก็คิวเนาะฝันก็ได้
ถ้าแม่นก็แม่นถ้าบ่แม่นก็อย่าว่ากันเป็นแค่แนวทางนะคะ
นี่ล่ะก็เลยคิดพ้อตั้งแต่พุ่นล่ะว่าฝันเห็นปลาคอนี่มันเป็นเลขเจ็ดนั่นนี่แต่ต่อมาก็เคยฝันอยู่ก็มันก็เป็นเลขเจ็ดดิ
พ่อใหญ่ฝันเห็นปลาปลาช่อนปลาคอยามใดก็เป็นเจ็ดทุกเที่ยมีเจ็ดทุกเที่ย
เป็นเจ็ดนะ การฝันปลาดุกเป็นเลขแปดเลย
หัวฝันเห็นปลาดุกเป็นเลขแปด
อืม
วันนี้ฝันว่าไปเอาปลานี่มิแต่ปลาดุกล้วนๆเป็นคู่เป็นมิแต่ปลาคอ
ปลาคอ
ปลาคอล้วนๆเป็นคู่เป็นคู่พ่อใหญ่แล้วว่าเจ็ดเจ็ดนี่แหละมันบ่
เออ
ได้มั่นใจว่าเจ็ดเจ็ดอาจจะเป็นล่างนะคะ เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะเออในคลิปนี้มีเลขเจ็ดเจ็ดนะคะพ
มันก็ซื้อง่ายเนาะ
่อใหญ่เพิ่นมั่นใจเจ็ดเจ็ดแต่ว่าสองสามตัวอาจจะเป็นสองเจ็ดเจ็ดนะคะ เพราะว่าเพิ่นว่ามันอยู่เป็นคู่เป็นคู่คู่ละสองตัวสองตัวนะคะ แต่ว่าปลานี่ได้หลายนะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โชคดีมีชัยนะคะ พิจารณานะคะว่าชอบก็คอยจัดคอยลงทุนให้เป็นแค่แนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลโชคโชคมันมันค่ะสวัสดีค่ะ
อ่าให้มีโชคมีลาภทุกคนเด้อว่าเจริญเจริญ